สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ ผมก็จะมา ทำการสอนตัดต่อวิดีโอนะครับผมจากไฮไลท์ EP 2 นะครับ ขั้นตอนแรกเลยคุณต้องมีโปรแกรม Sony Vegas ครับจะเป็นโปรอะไรก็ได้โปร 13 โปร 12 ได้นะฮะเปิดขึ้นมาครับผมอันนี้จะสอนแบบรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ <coughs> มา ขั้นแรกนะครับ ให้เราทำการใส่ intro เข้าไป นะครับผม นี่วิ่ง เรียบร้อยintro มาแล้ว โอเค ใช้ได้ ขั้นที่สองครับ ลากไฟล์คลิปเข้าไปครับ ลากไฟล์คลิปเข้าไป เสร็จแล้ว สังเกตที่ดีครับในไฮไลท์ EP 2 จะไม่มีเสียง พูดของคนเลยไม่มีเสียงสับปืนนะครับผมให้ทำการกด คือผมจะลบเสียงออกเสียงตรงนี้ลบออกทั้งหมดนะให้ทำการกด Ctrl U แล้วทำการ delete เสียงทิ้งไปนะครับ แล้วเราก็หาช็อตเด็ดๆครับผม ช็อตที่ทำการยิงได้นะครับ ประมาณตรงนี้แล้วกัน นะฮะลองเล่นดู ถ้าไม่พอใจปรับเอานะฮะ เริ่ม เยอะมานิดหน่อยเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็เริ่มทำการ fade ครับ fade จาก intro นี่เลยนะอย่างแรกเลยคือให้ลดเสียงลงไป นะลดเสียงลงไปแล้วก็นี่ฮะ ทำไมต้องทำอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ฮะดูให้ดีฮะ คือจะเป็นการ fade ซ้ำครับผม fade ซ้ำก็คือเอา intro เนี่ยลดแสงลงแล้วก็ทำการเอาตัวคลิปวิดีโอของเราเนี่ย ให้มันขึ้นมาก็เรียกว่าการ fade นะฮะ โอเค เอาถึงตรงไหน ฟอฟ ตรงนี้กำลังจะวางระเบิด นะฮะก็ จะตัดเป็นอีกอันนึงละ เพื่อหาไฮไลท์อีกอันนึงต่อ ประมาณนี้ นะฮะแล้วก็ลากไฟล์คลิปตัวเดิมเข้ามาครับเพื่อจะหา ไอ ไฮไลท์ต่อนะครับผมแล้วก็ทำการกด Ctrl U เหมือนเดิม นะแล้วก็ลบไฟล์เสียงทิ้งไป นะแล้วก็เลื่อนหาครับว่ายิงได้ตรงไหนอีก หรือว่าจะเอาส่วนไหนมาทำเป็นไฮไลท์ นะครับ ประมาณตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ทำการเหมือนเดิมฮะทำการเฟดเข้าไป แวบ ปึ๊บ ไหนดูซิ วางระเบิดอยู่เริ่มเข้าไปเริ่มเปลี่ยนแล้วฮะเริ่มเปลี่ยน ปั๊บ เลื่อนมานิดนึงนะฮะ เดี๋ยว อันนี้น่าจะยาวไปนะ เปลี่ยนเข้ามาเท่านี้ ลดขึ้นมาอีกหน่อย เยี่ยมนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผม ให้มันเติมขึ้นมาอีกหน่อยนึง นี่แหละครับผม เสร็จแล้วปุ๊บเราก็หาว่าเรายิงได้กันตรงไหน หรือว่าเราจะทำไฮไลท์แค่นี้ก็ได้ครับ ยกตัวอย่างคร่าวๆนะประมาณตรงนี้ อ๋อ ประมาณนะฮะตัวอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับผม อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม เราอยากจะปิดคลิปแล้วเราก็ดึงเฟดเข้ามาให้มัน ลดแสงลง นะครับ ลดแสงลงเสร็จแล้วเราก็ใส่ intro เอ้ยก่อนใส่ intro ใส่เพลงก่อนเลือกเพลงมาเลยฮะเอาเพลงอะไร มาเพลงไหนดี เลือกมาเลย สมมติคลิปที่แล้ว EP 2 ผมใช้ เพลงนี้ผมก็จะใช้เพลงนี้เหมือนเดิมนะแล้วก็ทำการเฟดเพลงเข้าไปเหมือนเดิม ปั๊บ ถ้าเพลงดังไปก็ลดมันมาครับผม ครับผมประมาณนี้ โอเค สมมติเราจะทำเสร็จแล้วปุ๊บ ปุ๊บ อันนี้คือเทคนิคนะที่ให้เสียงมันลดลงแบบภาพหายไปก่อนแล้วเพลงก็หายไปนะ แล้วเราก็เริ่มทำการเฟดลงมาเหมือนเดิมเฟดเสียงลงมาแล้วเราก็ใส่ outro นะครับ outro อยู่ไหนoutro อยู่นี่เว้นระยะห่างนิดนึงใส่ outro ลงไป แค่นี้ครับเสร็จแล้วฮะ ง่ายนิดเดียวนะครับผม สำหรับการทำไฮไลท์หรือว่าการตัดต่อวิดีโอ แล้วเราก็เริ่มทำการ render ครับ render ให้กดตรงนี้ฮะ render ครับผม <coughs> กดตรงนี้เราก็รอสักครู่นะครับ ขึ้นมาแล้ว อธิบายก่อนเลยนะครับผมname คือเราจะตั้งชื่อไฟล์ว่าอะไรนะครับผมแล้วก็กด browse ฮะ เพื่อเลือกสถานที่ เลือกไฟล์ว่าจะให้อยู่ที่ตรงไหนในที่นี้ผมขอเลือกเป็น วิดีโอนะครับผมแล้วเราก็กดเข้าไปแล้วกดบันทึก แล้ววิธี render จะใช้ อันไหน render นะครับ ในที่นี้ก็ขอให้เป็น MP4 นะฮะInternet HD 720p นะครับผมแล้วก็ กด render ไปได้เลยครับผม แต่ในที่นี้ผมจะไม่ render นะเพราะผมทำเสร็จหมดแล้วนะครับโอเค การตัดต่อก็คร่าวๆง่ายๆฮะแค่นี้นะผมไม่มีอะไรยากเย็นนะฮะ โอเคตอนนี้นกร้องแล้วนะฮะโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า